สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องและรีวิว ชุดสปอตไลท์แบบโซลาร์เซลล์ ขนาด ยี่สิบ วัตต์ ตอนที่สั่งซื้อก็จะ ดูที่เลขมอก เป็น รุ่น เอส เจ จี ห้าศูนย์ห้าสี่ หลังจากที่ได้รับสินค้า จากพนักงานส่งของผมก็จะมารีวิวเพื่อ เก็บเหรียญให้กับทาง Shopee และก็จะมีการ รีวิวลงช่อง YouTube อันดับแรกผมก็จะมีการตรวจเช็คสินค้า ให้อยู่สภาพที่สมบูรณ์และเรียบร้อย หากมีการแตกหักและเสียหายเราก็จะได้ติดต่อทางร้านค้า หากสิ่งของที่เราได้มาปกติเรียบร้อยดีเราก็ จะนำไปใช้งานตามปกติ สำหรับใบนี้ก็จะเป็นการ แจ้งสำหรับลูกค้าและก็เป็นใบขอบคุณลูกค้า และก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้งแอป Shopee และ Lazada ส่วนตัวผมก็สั่งซื้อมาจากแอป Shopee การแพ็คสินค้าเพื่อที่จะส่งมาให้ลูกค้า ของทางร้านก็ถือว่าเรียบร้อยดี ก็จะมีสติกเกอร์แปะ และก็มีการห่อบับเบิ้ลมาให้ ที่กล่องพัสดุก็จะมีการติดสติกเกอร์ว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ที่บอบบางและห้ามโยน สำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ชุดสปอตไลท์หรือโซลาร์ไลท์ ในส่วนต่างๆของกล่องก็จะมีคำอธิบายการใช้งานต่างๆ รายละเอียดทั่วๆไป ก็จะมีคุณสมบัติต่างๆของโคมสปอตไลท์ได้อธิบาย โคมไฟขนาด ยี่สิบ วัตต์ แสงสีขาวเป็นโซลาร์เซลล์ ใช้หลอด แอล อี ดี อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เอช เอ็ม ดี กล่องนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะมีการแจ้ง รายละเอียดต่างๆดังต่อไปนี้ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นขนาด หก โวลต์ สาม วัตต์ ขนาด สองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ สิบเจ็ด มิลลิเมตร ก็จะเป็นวัสดุทนแดดทนฝนใช้งานได้ยาวนาน ค่า กันน้ำมาตรฐานเป็น ไอ พี หกสิบหก ก็สามารถสว่างยันเช้า ก็สามารถใช้งานได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อคืน ความจุแบตเตอรี่ เก้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ก็ระยะเวลาในการชาร์จก็ หกถึงแปด ชั่วโมง ก็สามารถใช้งานได้ง่ายพร้อมสายในตัว ให้ความสว่างอยู่ที่ สองพัน สองร้อยห้าสิบ ลูเมน กำลังไฟ ยี่สิบ วัตต์ ก็สามารถควบคุมพื้นที่ส่องสว่างได้ สี่สิบ ตารางเมตร แบบเห็นได้ชัด เป็นแบบแสงสีขาว หรือ Daylight เป็นแบบสบายตา โคมไฟขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สองร้อยสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร โคมไฟและแบตเตอรี่ก็อยู่ในแพ็คเดียวกัน ก็จะเป็นโคมไฟขนาดน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า โล มีไฟสถานะการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์สีแดงหนึ่งดวง สำหรับที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นแจ็ค ดี ซี สิบสอง โวลต์ของกล้องวงจรปิด เป็นแบบขันน็อตได้ ก็เอามาสาธิตให้กับท่านที่ชมคลิปอยู่สามารถที่จะนำไปต่อพ่วงหรือต่อสายให้ยาวขึ้น โดยใช้แจ็คแบบตัวผู้และตัวเมีย เหมาะสำหรับคนที่จะนำไปใช้งานในจุดต่างๆที่สายไปไม่ถึงสามารถต่อพ่วงเพิ่มระยะได้ในจุดที่เราต้องการ ต่อไปก็จะมาแกะดูอีกกล่องหนึ่งซึ่งจะเป็นกล่องบรรจุโคมไฟก็จะมีชุดของรีโมทคอนโทรลและก็จะมีปุ่มต่างๆให้เรานำไปใช้งาน หลักๆของปุ่มการใช้งานของรีโมทคอนโทรลก็จะมีปุ่ม on off บวกลบ เพิ่มความสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ่มตั้งเวลา สาม ห้า แปด ชั่วโมง และด้านหลังกล่องรีโมทคอนโทรลก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สาม เอ สอง ก้อน การนำไปใช้งานกดปุ่มรีโมทคอนโทรลเราก็จะตั้งหลักๆไว้ที่ auto เพื่อการตั้งเวลาอัตโนมัติก็จะเป็นแบบเช้าปิดเย็นเปิด ในส่วนนี้ก็จะเป็นชุดสปอตไลท์ก็จะมีคู่มือมาให้พร้อมกับโคมสปอตไลท์หนึ่งชุด ด้านหน้ากล่องก็จะมีการสกรีนคำว่า ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็เป็นแบบ Solar Light ก็ด้านในก็จะมองเห็นเป็นหลอด แอล อี ดี ขนาด เจ็ดสิบสอง หลอด สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สาม เอ สอง ก้อน แล้วก็พุกเหล็กมาให้เรา สี่ ตัว ก็สามารถที่จะนำไปยึดติดกับผนังปูนต่างๆได้จุดประสงค์หลักๆก็จะนำมาติดตั้งเพื่อให้ความสว่างกับบริเวณหน้าบ้าน ในส่วนหนึ่งก็ตั้งใจว่าเวลาฉุกเฉินก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งในส่วนต่างๆ โดยที่เราถอดจากจุดติดตั้งไปวางในจุดที่เราต้องการได้ ตอนนี้ผมจะใส่แบตเตอรี่กับรีโมทเพื่อที่จะทดสอบเบื้องต้นดูว่าจะใช้งานได้ไหม ครั้งแรกที่ผมกดรีโมทคอนโทรลกดคำว่า on สปอตไลท์ ก็ไม่มีการตอบสนอง สันนิษฐานว่า พลังงานที่เก็บสะสมในโคมอาจจะหมด เราต้องนำไปชาร์จก่อน ไฟที่สะสมในแบตเตอรี่ในโคมอาจจะไม่หลงเหลืออยู่ ต้องนำไปชาร์จก่อน และก็จะทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของคู่มือการติดตั้งก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะ นำไปติดตั้งการใช้รีโมทคอนโทรล แล้วก็มีการเซตค่าต่างๆ ขั้นตอนการเช็คคู่มือตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดได้เพิ่มเติม ก็จะเป็นการ ดูแบบคร่าวๆไปก่อน ซึ่งการใช้งานโคมสปอตไลท์ หลักๆแล้วก็จะตั้งที่ auto ให้ระบบการใช้งานไปตามรูปแบบของ เวลา เพราะโคมไฟสปอตไลท์ หลักๆก็จะนำมา เพื่อเปิดใช้งานตอนกลางคืน และก็สามารถปิดเปิดอัตโนมัติ เราจึง ไม่เน้นใช้รีโมทคอนโทรลในการเปิด ทั่วๆไป เราแค่ ติดตั้งและเราก็กดที่ปุ่ม auto ระบบต่างๆก็จะตั้งค่าอัตโนมัติ ก็จะเป็นการเปิด ตอนเย็นปิดตอนเช้า ตามปกติ หากใครต้องการจะใช้ไฟ ตามเวลาเราก็สามารถที่จะกดปุ่มคำว่า สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ครั้งแรกที่ต่อสายแผงสปอตไลท์กับสายโซลาร์เซลล์ เมื่อเราต่อสายภายในบ้านก็ยังไม่มีสถานะการชาร์จของแบตเตอรี่ เราจะนำไปทดสอบกับแสงแดด ขั้นตอนนี้ผมก็ได้ใส่ ฐานที่รีโมทคอนโทรลแล้ว และก็ลองกดปุ่มดู ก็ไม่มีการตอบสนอง ซึ่งก็น่าจะประเมินว่า พลังงาน ที่เก็บอยู่ใน โคมไฟไม่มีพอที่จะทำให้หลอดไฟสว่างได้ หลังจากที่เราตรวจเช็ค อุปกรณ์ต่างๆแล้ว ขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการ ยืนยันการรับสินค้า และก็ทำการรีวิวให้กับทางร้านค้า เป็นการเก็บ เหรียญ เพื่อนำไปสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆ รอบต่อไป ขั้นตอนต่อไปจะทำการทดสอบ การ ชาร์จของ โซลาร์เซลล์กับโคมสปอตไลท์ว่าจะทำงานได้ปกติดีหรือเปล่า ครั้งแรกเมื่อเรานำมาตากแดด ไฟสถานะ แอล อี ดี สีแดงก็มีการกระพริบที่ ที่โคม เดี๋ยวเราจะให้ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จ แบตเตอรี่ในโคมสักระยะหนึ่งแล้วเราจะทำการเปิด ดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมได้ทำการกดปุ่ม On เพื่อสั่งเปิดโคมสปอตไลท์ดู ก็สามารถสั่งงานได้ สำหรับปุ่มอื่นๆก็ กดไปก็ยังไม่มีผลอะไร เดี๋ยวจะทำการทดสอบในขั้นตอนต่อไปก่อนว่า จะทำงาน เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคำสั่งการใช้งานต่างๆของรีโมทคอนโทรล ก็ตามที่ผมอธิบายข้างต้น การใช้งานก็จะเน้น On กับ Off และก็กด Auto สำหรับปุ่ม ความสว่างก็จะมีระดับ สว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรากดสั่งงานเรียบร้อยแล้ว การตอบสนองก็จะมีการกระพริบ หลังจากเราทดสอบเบื้องต้นไปแล้ว ขั้นตอนนี้ผมก็จะนำมาติดตั้ง โดยการที่เปิดหลังคาเพื่อติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนหลังคาก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์รุ่นต่างๆที่ผมได้ติดตั้งไปล่วงหน้า แต่ก่อนแล้วก็จะมีหลากหลายรุ่น ก็จะเป็นชุดสปอตไลท์ รุ่นที่ผมติดตั้งไปก่อนแล้ว และก็ชุด พลังงานแสงอาทิตย์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่เพื่อนำไปใช้งานเกี่ยวกับอุปกรณ์ฉุกเฉินทั่วๆไปตามบ้าน แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆ ทั่วๆไป หลังจากที่เรา นำมาติดตั้งกับจุดที่เรากำหนดไว้แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งและเดินสาย ไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำโคมสปอตไลท์ไปติดตั้งจุดที่เรากำหนด เมื่อติดตั้งจุดที่เรากำหนดแล้วเราก็ทำการ กดเพื่อทดสอบการใช้รีโมทคอนโทรลดู การตอบสนองต่างๆ ก็ จะมีการตอบรับจากโคมสปอตไลท์ คลิปนี้ผมก็จะขอรีวิวและสาธิตการใช้งานประมาณนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ